สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับนางงามตู้กระจก BMW 325i Convertible สวยยังไงมาดูกัน อย่างแรกเลยนะครับ คันนี้จอดอยู่ในตู้กระจกไมล์แท้ 40,000 โล สวย ๆ เลย ไฟหน้าวงแหวน LED มาพร้อมความหล่อเหลาล้อ M Performance เบรก6 pot พร้อมกับจานเบรก 350 M Performance เช่นกัน จากโรงงานนะครับ อันนี้ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่ม ล้อขอบ 19 ด้านท้าย เรียกว่าท่อคู่ออกฝั่งซ้ายเนาะตัวนี้เดิมๆจากโรงงานเสียงไม่ดัง ภายในแน่นอน M เบาะแดงพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัย LCI นะครับที่มีขอบโครเมียม ปุ่มสตาร์ทหัวเกียร์โครเมียม แถมมีจอยสติ๊กหน้าจอ command ใหญ่แล้วตัวนี้มีเนนะ เบาะหลัง โอ้โห สภาพแทบไม่ได้นั่งครับ คันนี้ไมล์แท้ 40,000 โล รับประกันให้ เบาะแดงไฟฟ้า เมมโมรี่ 2 จุดนะครับ คนขับคนนั่ง เปิดหลังคาไฟฟ้าอันนี้อย่างงาม เครื่องตัวนี้เบนซิน 6 สูบ 2,500 นะครับ วิ่งดีไม่ได้กินน้ำมันแบบที่คิดสติกเกอร์เหมือนเดิม อยู่ครบทุกจุด รับประกันความสวย ชนหนักไม่มีจอดแต่ในห้องแอร์มาดูได้ วันนี้ลดราคาลงมาอีกครับ 100,000 บาท เหลือ 1,259,000 บาท ใครสนใจมาครับ